ดินสอไม้กับยางลบผู้แข็งข้อ บนโต๊ะเขียนหนังสือของเด็กชายตัวน้อย มีดินสอไม้ชื่อคม กับยางลบชื่อใส อาศัยอยู่ด้วยกัน คมเป็นดินสอที่มั่นใจในตัวเองมาก มันภูมิใจที่สามารถสร้างสรรค์ภาพวาดสวยๆได้ ส่วนใสเป็นยางลบที่เงียบๆและทำหน้าที่ของตัวเองอย่างแข็งขัน วันหนึ่ง คมวาดภาพปราสาทหลังใหญ่ แต่ด้วยความไม่ระมัดระวัง มันวาดเส้นเกินไป จนปราสาทดูไม่สวยงาม โอ๊ย เละหมดเลย คมบ่นอย่างหงุดหงิด ให้ฉันช่วยไหม ใสถาม ไม่ต้องหรอก ฉันเกลียดการโดนลบ ฉันไม่ได้ทำผิดสักหน่อย คมตอบอย่างโมโห มันไม่ยอมให้ใสลบส่วนที่วาดผิด และพยายามวาดทับรอยเดิมไปเรื่อยๆ จนภาพปราสาทดูยุ่งเหยิงและสกปรกกว่าเดิม เด็กชายตัวน้อยเห็นภาพที่ไม่สวยงาม ก็รู้สึกท้อแท้และกำลังจะโยนกระดาษทิ้ง แต่แล้วเขาก็หันไปหยิบยางลบใสขึ้นมา และค่อยๆ ลบรอยที่วาดผิดอย่างเบามือ เมื่อรอยดินสอหายไป ใสก็ดูเล็กลงไปเล็กน้อย เห็นไหม เจ้าทำให้ฉันตัวเล็กลง คมบ่น ใช่ แต่ฉันช่วยให้ภาพของเจ้าดีขึ้น ใสตอบ การลบไม่ใช่การทำลายนะคม แต่มันคือโอกาสให้เจ้าได้เริ่มต้นใหม่ คมมองไปที่ภาพวาดปราสาท ที่ตอนนี้ดูสะอาดและมีพื้นที่ให้วาดใหม่ มันฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้ามันยอมให้ใสลบตั้งแต่แรก ภาพของมันคงจะสวยงามกว่านี้มาก คมยอมให้ใสลบส่วนที่ผิดพลาดทั้งหมด และคราวนี้มันก็ตั้งใจวาดปราสาทใหม่อย่างบรรจง ภาพปราสาทหลังใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากความผิดพลาด กลับกลายเป็นภาพวาดที่สวยที่สุด เท่าที่คมเคยสร้างขึ้นมา ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้คือ การยอมรับความผิดพลาดและเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้สร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่าเดิม และบางครั้งการสูญเสียบางสิ่งไป ก็เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในชีวิตด้วย